เอามาวางเฉียงๆตรงนี้ก่อนนะล่ะ สวัสดีค่ะพี่คำมีค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่คำมีไปดูรถที่ร้านเรา เห็นกันมาตั้งแต่2-3 เดือนก่อนเลยเป็นยังไงมั่งคะพี่วันนี้ดีใจไหมคะ
จ้ะ ดีใจจ้ะ
<laughs>
ภูมิใจ สวยถูกใจ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พี่คำมีกับแฟนเอาผานห้าด้วยเนาะ
จ้ะ
จ้ะแล้วก็เอาไปปลูกอะไรมั่งอะคะไอตัวเนี้ย
ปลูกมัน
ปลูกมัน
ปลูก มันปลูกอ้อย
วันนี้ญาติพี่น้องมาอยู่กันเต็มเลยนะคะรอต้อนรับรถคันใหม่วันนี้ซีเรียกเป็นวันฉัตรมงคลให้ด้วย
ทำ จ้ะ ใช่จ้ะ
ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาค่ะแล้วก็
จ้ะขอบคุณค่ะ
มีอะไรเดี๋ยวซีดูแลให้รับประกันเป็นอย่างดีค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ
จ้ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆที่ให้เกียรติค่ายเราได้ดูแลค่ะแล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ